กลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์ตาลโตนด จังหวัดเพชรบุรี
กลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดเพชรบุรี วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษากลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าที่มีความเหมาะสมสำหรับผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดเพชรบุรี สอง เพื่อเลือกทำเลที่ใช้ในการกระจายสินค้าที่สามารถรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์และลดต้นทุนขนส่ง รวมทั้งเวลาในการจัดส่งผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดเพชรบุรี สาม เพื่อพัฒนาวิธีบริหารจัดการการกระจายสินค้าที่สามารถประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์การเกษตรที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน สี่ เพื่อวิเคราะห์ต้นทุนการกระจายสินค้าเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงขั้นตอนการทำงาน
และการจัดทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประโยชน์ทางวิชาการ ทำให้ทราบถึงกลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าที่มีความเหมาะสมสำหรับผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดเพชรบุรี ทำให้ทราบถึงการเลือกทำเลสถานที่ใช้ในการจัดการกระจายสินค้าที่สามารถรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์และลดต้นทุนขนส่ง รวมทั้งเวลาในการจัดส่งผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดเพชรบุรี ทำให้ทราบถึงการพัฒนาวิธีบริหารการจัดการกระจายสินค้าที่สามารถประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์การเกษตรที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ทำให้ทราบถึงการวิเคราะห์ต้นทุนการกระจายสินค้าเพื่อนำไปใช้ในการปรับขั้นตอนการทำงานและการจัดสรรทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้า ช่องทางการตลาด หรือที่มักเรียกกันว่าช่องทางการจัดจำหน่าย หมายถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการย้ายสินค้าจากโรงงานไปสู่ผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ และในบางกรณีมีความหมายรวมถึง การเคลื่อนย้ายวัตถุดิบจากแหล่งต่างๆ มาสู่โรงงานเพื่อทำการผลิตและนำไปสู่การจัดจำหน่ายแก่ลูกค้าต่อไป การศึกษาช่องทางการจัดจำหน่ายที่เน้นถึงการบริหารช่องทางการตลาดหมายถึงกลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้า แบ่งออกเป็น สาม กลยุทธ์ได้แก่ การจัดจำหน่ายแบบทั่วถึง การจัดจำหน่ายแบบเลือกสรร การจัดจำหน่ายแบบผูกขาด ต้นทุนการกระจายสินค้า การกระจายสินค้าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการจัดส่งวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปไปยังสถานที่ที่ต้องการในเวลาที่ต้องการ และให้อยู่ในสภาพที่ต้องการ หรือกล่าวได้ว่าเป็นกลไกเชื่อมโยงระหว่างองค์การธุรกิจการผลิตหรือผู้จำหน่ายกับลูกค้าผู้บริโภค โดยมีหลักการที่เน้นความถูกต้องในการส่งมอบทั้งด้านปริมาณ คุณภาพ และความรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็จะต้องสามารถลดต้นทุนการจัดส่งและลดปริมาณสินค้าคงคลังได้อีกด้วย สรุปผลและอภิปรายผล จากที่ได้นำเสนอมา สามารถสรุปได้ดังนี้คือ กลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์ตาลโตนด ผลการวิจัยพบว่า กลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับลักษณะทางกายภาพของการกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์ตาลโตนดมากที่สุดคือ การจัดจำหน่ายแบบเลือกสรร ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการกระจายสินค้าเป็นลำดับแรก ผลการวิจัยในประเด็นนี้สอดคล้องกับงานวิจัยของรสสุคนธ์ แย้มทองคำ และคณะ ที่พบว่าสินค้าการเกษตรมักมีปัญหาเรื่องการจัดจำหน่าย เนื่องจากต้องรักษาความสดสะอาดอยู่ในคุณภาพมาตรฐานจนถึงมือผู้บริโภคจึงต้องเลือกสรรตัวแทนจำหน่ายที่มิใช่คนกลางทั่วไป แต่ต้องสามารถเป็นตัวแทนของผู้ผลิตได้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการสร้างเครือข่ายการกระจายสินค้า ประกอบกับกลุ่มลูกค้าผู้บริโภคมีลักษณะเฉพาะจำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเหล่านี้ ดังจะเห็นได้จากผลกระทบพบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อกลยุทธ์รูปแบบการกระจายสินค้าที่มีความสำคัญสามลำดับแรกคือ ลักษณะความต้องการของลูกค้า ลักษณะสินค้า และช่องทางการจัดจำหน่าย